อันนี้กินเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ตอนนี้กำลังจะไป ที่ไหนวะ
ไปฟอร์ฟาร์ม
ไปฟอร์ฟาร์ม
ฟาร์มเมลอน
ไปฟอร์ฟาร์มเมลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟอร์ฟาร์มเมลอนกัน วันนี้เราจะไป ทัศนศึกษาการเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหลายจุดด้วยกัน แต่หลักๆเลยคือเน้นกิน <laughs> กินเป็นหลักนะคะ ศึกษาเป็นรองนะคะ ตามนั้น สุดสวยแล้วเนี่ย สุดสวยแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ OoHoFon นะจะพามา ทัวร์กินนะคะ ร้านนี้ร้านแรกเลยก็คือผัดไทยโบราณนะคะ ที่นครนายก กุ้งตัวโตๆแบบนี้เลย น่ากิน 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 อันนี้ด่านแรกนะคะ ด่านแรก เดี๋ยวจะพาไปอีกหลายๆด่าน เราต้องใส่มะนาวหน่อย ผสมขี้มือนิดๆมันก็จะเค็มแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลา อันนี้นะคะ เรา ขอเพิ่มกุ้งแห้งด้วยเพราะจริงๆชอบกินกุ้งแห้งทอดๆ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะว่าจะต้องใส่น้ำปลาหรือเปล่า เยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้นะคะเรามาถึงฟอร์ฟาร์มแล้วนะคะ ที่ไหนของเรานะคะ เป็นฟาร์มเมลอนใช่ไหมคุณต้น
เป็นฟาร์มเมลอนครับเขาจะปลูกเมลอนอย่างเงี้ยเราก็จะมาชมวิธีการปลูกเมลอน
ใช่
ว่าเขาปลูกกันยังไงอย่างเงี้ยอันนี้คือโรงเรือนเมลอนเนี่ยซ้ายมือ
ใช่แล้วเราต้องมาศึกษาไว้ก่อน เพราะว่าเราจะไปทำที่ไร่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชิมมีหลายเมนูของเมลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมนะคะ ได้เวลาชิมเป็นเวลาที่ฝนชอบมากที่สุดเลย เวลาอื่นๆนี่ไม่สนใจเลย ถ้าเป็นช่วงวิชาการต้องถามคุณต้นอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นช่วงการกินนี่ฝนเท่านั้น <laughs> คุณตัวตา
ฝนตู้ตะ
ใช่เลยไป ไป ชัวร์ ต้องกินทั้งเปลือกไหม
เขาคายเปลือกทิ้ง
ขอให้กินสีเขียว กินเปลือกแล้วก็เนื้อทิ้งไว้
หวานหอมอร่อย กรอบมือเลยแล้วกัน
อ๋อเปลือกเขียวนี่เขาจะชื่อยี่ห้อพันธุ์ฮิเดโกะ
เหรอ
เนี่ย
โฮเดกิ
ฮิเดโกะ
ฮิเดโกะ
เปลือกเขียวอร่อยกว่า
นี่ ชีสเค้กเมลอนต้นชีสเค้กอะไรดีอ่ะ
Combo set ต้น เมลอนภูเขาไฟ เมลอนเจลลี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดิ combo set สลัด สลัดโรลโอ้โหเมนูเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เต็มเลยเมนูเมลอนเฮ้ยอันนี้น่ากินอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน มีโกโก้ด้วย ไม่อ้วนเลยเนี่ยถ้ายังขืนทำรายการแบบนี้ต่อไป โอกาส60 โลแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะคุณฝนกับคุณต้น
<chuckles> ก็จะพามาดู เขาปลูก
โรงเรือน
โรงเรือนเลมอนเมลอน
เมลอน ปกติก็เป็นคนล่อนอยู่นะ กะล่อน ไอ้โอเค นี่นะคะจะเป็นโรงเรือนเมลอนเดี๋ยวเราจะพาเขาไปชมกัน
ครับ
ว้าว ว้าว
อันนี้เป็นเมลอนเปลือกสีทองที่เราชิมมาหวานหอมอะไรเงี้ย
ดูลูก เมลอนเหลือง หวานหอม กรอบอร่อยหอมชื่นใจจริงๆนะคะ
กรอบอร่อยอะไรเงี้ย
อันนี้คุณกำลังจะบอกว่าตรงนี้มีอีก2ลูก มีอีก2ลูกค่ะตรงนี้นะคะแพงด้วยอันนี้แพงกว่าเมลอนอีก เรือนเพาะชำของมะเขือเทศราชินี แต่ตอนนี้เจ้าของเขาไม่อยู่เราก็บุกแหลกเลยนะ
สวยเข้าไปถ่ายข้างใน
เออสวยสวยสวยมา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  อันนี้มะเขือราชินีแต่อันนี้ราชินีมะเขือ <laughs> มะเขือพวง
เนี่ยพอแก่แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยมันก็จะสุกสีสวย
มะเขือยาว อุ้ยอันนี้เป็นสีแดงมันจะมีอ๋อถ้าสุกมันจะเป็นสีแดงเหรอ
สีแดง ใช่ เนี่ย
อ๋อมะเขือราชินีโหสดๆน่าทานมากเลยนะคะบอกเลยลูกเต่งๆสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกสวยๆแบบหน้าแบบ
เนี่ยนี่สวยมาก
ใช่น่ากินมากแต่จริงๆแล้วเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือนะแต่เห็นนี้แล้วแบบเริ่มน้ำลายไหล สวยอะตำส้มตำคงอร่อยเนาะ ชีวิตนี้ขอเป็นนางเอกสักครั้งนั่งชิงช้า เหมือนแบบว่าอะไรนะ ชิงช้านางเอกอะนางเอกอะเวลานางเอกเขาก็ต้องมีพระเอกคอยแกว่งพระเอกพระเอกมาแกว่งหน่อย พระเอกพระเอกแกว่งสมมติว่าต้นเป็นพระเอก แกว่งดีๆนะหนูกระเด็นไปโดน <laughs> แรงไปแล้วพระเอกพระเอกพระเอกมันจะฆ่านางเอกแล้วตอนนี้ เอาเบาๆพอแบบซอฟๆกระโปรงพิ้วๆไว้ปิวอู้ โอเค หลังจากที่เราไปดู เรือนเพาะชำเมลอนของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมเมลอนของที่นี่ว่าอร่อยแค่ไหน อันนี้เป็นน้ำปั่นเมลอนเขียว เดี๋ยวเราลองดู หอมหวานกำลังดีเลย ไม่หวานจนเกินไป ชื่นใจมาก เมลอนเหลือง <laughs> อันนี้สลัด อร่อยอร่อย อันนี้จะเป็น สาคูแคนตาลูป แค่ดมก็หอมแล้ว แค่ดมก็หอมแล้ว ไม่ถึง60โลไหมนะ ทุกอย่างอ่ะ บิงซู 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 ออกหวานหวาน โอ้ย อันนี้ต้องใช้สวยตลอดต้องใช้บาบาร่านะคะ เซนรอเรนที่ขาดไม่ได้พกอยู่ตลอดเวลา จะมาสวยอะไรข้างป่าข้างเขา ให้ใครดูเนี่ย
ครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่สะพาน นาอะไรนะ
นามุ้ย
นามุยหลับมาตลอดทางไม่รู้ถึงไหนถึงไหนแล้ว
ที่จังหวัดนครนายก
ใช่ จังหวัดนครนายกนะ ตอนนี้เราก็มาได้เวลากินอีกแล้ว หลับไปประมาณไม่ถึง20นาทีเลย
<chuckles>
ความสุขมันอยู่ตรงนี้แหละ
ปลาร้าอยู่ตรงนี้
ใช่ เรามาทุ่งนาเราก็ต้องแบบ
อื้อฮือ
เนี่ยค่ะ ปลาร้าหอมมากนะ
Perfect
ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นยังรู้เลยว่าหอม เดี๋ยวเราลองกิน อร่อยมากอะ ความอร่อยรอบนี้ต้องแบบขยี้ค่ะ ขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆ
ปาก
สุดอะ มันอธิบายไม่ได้เลยอะ ดูจากสีหน้าแล้วกัน มันอร่อยมากอะ 2ชิ้นกลืนเคี้ยวไม่ทันอะ เหรอ
อืม
อืม อร่อยมากอ่ะ จริงๆ อันนี้กินเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ครั้งแรกในชีวิตเลย นะคะผักกูด
เนี่ยยอดมันอร่อย
ลองดูนะ มันไม่ขมหวานผักอ่ะ
อืม
อร่อยกรอบๆก็เลือกแว่นอ่ะ แว่นตาร้านนี้เขาดีจะตายไม่รู้เหรอ
แว่น แว่นร้านไหนอะ
เฮ้ยแว่นร้าน eyeamshop Facebook อ่ะเป็นเพจที่ใหญ่ที่สุดแล้วรู้หรือเปล่า
อืมอืม
เวลาเอาแว่นของเพจ eyeamshop อะมาใส่ทีเนี่ยเขาต้องเอามาเป็นกล่องเพราะว่าลูกเพจเขาเนี่ยเขาก็จะพกทีอย่างเงี้ยแหละเป็น
อืมเยอะเลยนะ
กล่อง ใหญ่ๆโอ้
เขาก็จะมาขายเป็นพ็อปเลือกอะไรแบบนี้ เห็นไหมเวลามาเที่ยวทีก็ใส่ให้คุ้มเงินกว่าจะ CF มาได้เนี่ย ต้องใช้เวลาแบบเป็นคืนๆหรือเปล่า คน F เยอะวิคนเขาดูเยอะมากเลยนะ F กันแทบไม่ทันแน่ไม่รู้เหรอตากล้อง
ยังเลือกไม่ได้เลย
เยอะเนอะ
เยอะมาก
ไม่ใช่แว่น
คนเลือกเหรอคนใส่เหรอ
เป็นไงเป็นไง สวยทุกชิ้นเลย ใช่ไหมล่ะ อยากได้กันละสิ ต้องไปซื้อที่เพจนะคะ eyeamshop นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกันนะคะเดินสะพานทุ่งนามุ้ย ไปชมบรรยากาศด้านในของร้านนะคะไป ต้นนะคะ
<chuckles>
นี่เป็นเรือนของคุณฝนนะคะเรือนที่นานะคะ นี่เป็นรีสอร์ทของเราเองนะคะ
อืมเป็นการอยู่ที่พอเพียงมากเลยอะไรเงี้ย
อุกกะอุกกะ อุกกะ โอ้ย ขืนอยู่อย่างนี้นะรับรอง ยืดหลังตรงไม่ได้อีกต่อ
ก้มต่ำ
<laughs> ก้มต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำ ก้มต่ำโยกซ้ายโยกขวาก้มต่ำก้มต่ำ <chuckles>
รู้สึกเจ็บง่ามมาก ต้องหนีพี่ดีนะจ๊ะ เอาดูนี่มันเป็นลูกทาสานเนาะ โอ๊ยมันแล้วมันแล้ว
จับดีๆนะ
เฮ้ยมาแล้ว
ผมย่อขาไง
ไม่ค่ะพี่คะ อ๋อ
นั่งห้างนั่งห้าง
ไอ้เหมือนหนังฝรั่งเรื่องนึงเลยต้นวันนี้นะคะเราก็พามาโชว์รูมนะคะทุ่งนามุ้ยนะคะ
อันนี้นะครับเป็นฟอร์ดรุ่นล่าสุดนะครับ
ใช
ประกอบนอกนะครับจากอังกฤษ
่ <laughs>
ประกอบเมื่อ50กว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ
ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะเนี่ย
ทุกอย่างเดิมๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีปรุงแต่ง
ไปเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะคะวิ่งระดับวิ่งระดับ
เสาฝังดินนะครับเนี่ย
เหรอคะ
รอยขวานยังไม่ลบเลย
เนี่ยเขาใช้ขวานถากอ่ะเห็นไหม
จริงเหรอเธอ
ครับ
เนี่ยรอยขวานเนี่ย
ครับเมื่อก่อนมันทะลุฮะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ขวานถากอะชึบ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 
ทะลุไอ้ไม้ขวางเนี่ยมันทะลุเห็นรูอยู่เนี่ย
อ๋อมัน
ยกให้มัน
เนี่ยรูเนี่ยเป็น
เป็นสลัก
ครับ
สมัยก่อนมัน
สลัก
ไม่มีตะปูสักดอกเลยฮะ
ไม่มีตะปู
เนี่ยปรับระดับความสูงของบ้านได้โดยการปรับเอาไม้ลงมาตรงนี้
อ๋อ เราเพิ่ง
ครับ
สลักลงมาอะไรเงี้ย
เข้าใจ อ๋อเราสามารถถอดสลักแบบ
มันทะลุนะฮะ
ใช่
อันนี้คุณลุงบอกว่ามันเป็นรถตำรวจ
แลนด์โรเวอร์ก็มีนะก็ลูกชาย
นะ
เหรอ
ขายไปภาคใต้แล้วประจวบ
จริงเหรอ
โอ้เสียดายแลนด์โรเวอร์ของดี
ครับ
อันนี้อ๋อเป็นรถตำรวจไม่มียี่ห้อใช่ไหมคะ หรือว่าไปดีด
ต่
ไหปลาร้ามาก่อน <laughs> อันนี้สวนยังไปสุดถึงนู่นเลยนะกี่ไร่อะคะที่นี่กี่ไร่อะคะคุณลุง
ทั้งหมดมัน60 กว่าไร่นะ
โน้ตเป็นต้นไม้ที่เขาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะ
นู่นมีมอเตอร์ไซค์ แต่เธอจะไปให้ไกลอีก เหยียบผม อืม อันนี้เขาแถมฟรีกระเป๋ากระหมวก เฮ้ยกระเป๋ามันใหญ่ไปนะตลกปะมึง เหรอ
เมื่อกี้ที่หนูให้พี่ชิมอ่ะไวน์สตรอเบอรี่
อันเล็กน่ารักกว่าใช่
เออ
ไว้ใส่มือถือ แกมันใส่ไม่ได้อ่ะ
อ้าว
แต่มีคนทำแน่นอนทำด้วยมือแน่นอน
ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ดีๆนะคะ ก็มาดูการเพาะชำสตรอเบอรี่ของเขาอีกพอดีมาดูงานนะคะ เพราะว่าจะทำสวนวาสนาการ์เด้นของตัวเองนะคะ ก็เลยต้องมาดูพันธุ์นู่นพันธุ์นี้ศึกษาไว้ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่าน
เฮ้ยครับ
ปราการชลใช่ อยู่เขื่อนขุนด่านปราการชลที่นครนายก เริ่ม error แล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็แบบโอ้โหน้ำเต็มเขื่อนเลยทิว
ใช่ปีนี้น้ำเต็มมากเลย
โอ้ปกติมาไม่เคยเจอน้ำเต็มเขื่อนขนาดนี้ ใครๆก็มองหมวกฉัน <laughs> สังเกตสายตาดูได้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ของ กลางเขื่อนใช่ไหมของเดือน
เขื่อนมันได้เดือน
<laughs> รวมกัน <laughs> เขื่อนอะไรนะ ขุนด่านปราการชลโอ้โหเรียกยากมากนะคะมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเอาเขื่อนกับเดือนมารวมกัน <laughs> แหมอากาศดีมากเลยมัน
เดือน
ร้อนจริงๆ สุกแน่นอนค่ะกลับไปนะก็วันนี้นะคะน้ำจะเยอะมากเพราะว่าปีนี้ฝนตกเยอะนะคะน้ำในเขื่อนก็จะแบบสูงนะคะสูงเกือบถึงเขื่อนเลยทีเดียวนะคะสูงมากๆเลยปกติที่มานะคะน้ำไม่ค่อยมีแต่ปีนี้น้ำจะแบบ สูงมากก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะในครั้งนี้ที่มาปกติก็จะมาแบบปีละครั้งนะคะ ร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ไหว
วันนี้เราก็พามาเที่ยวกันทั้งวันแล้วเนาะ ไปทั้งสวนเมลอน
ทัศนศึกษา เมลอน
ไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ไปดูทุ่งนาแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มาจบที่สุดท้ายก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วเนี่ยเราก็ถึงเวลาต้องล่ำลาทุกคนไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวไว้ทริปหน้านะคะ OoHoFon จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนั้นคอยติดตามชมนะคะที่เพจของเราใต้ล่างนี้ฝากเพจแว่นตา eyeamshop ไว้ด้วยนะคะที่ Facebook นะคะ แฟนเพจ นะคะขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตามชมรายการของเราขอบพระคุณมากค่ะสวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะคร บสวัสดีบ๊ายบาย